ฐานะนี้มีความมุ่งหมายอยู่สองอย่างคือ หนึ่ง ทานการให้มุ่งฟอกกิเลสในใจของผู้ให้ สอง ทานการให้มุ่งการสงเคราะห์ผู้รับ อี พี ที่แล้วนะครับเราพูดกันเรื่องของสังคหวัตถุสี่เนาะก็มีเรื่องของทานปิยวาจาอัตถจริยา และก็สมานตานะคือการให้นะในนี้เขาเขียนว่าการให้ปันนะแล้วก็การใช้คำพูดที่น่ารักนะการประพฤติประโยชน์การวางตัวให้เหมาะสมนะครับ อี พี นี้ก็จะมาขยายความเรื่องของทานนะครับบทที่ห้าแล้วนะทานนะหัวข้อทานกับความหมายของมันนะ ก่อนที่จะพูดถึงการเอื้อเฟื้อด้วยการให้ปันนะในนี้เขียนให้ปันแต่ก็คือ มันน่าจะเป็นสำนวนโบราณเนาะก็คือการให้หรือการแบ่งปันนั่นแหละนะครับขอทำความเข้าใจความหมายของคำว่าทานะหรือทานในทางธรรมะเสียก่อนจะได้ไม่ยุ่งคำว่าทานะในทางธรรมะท่านกล่าวถึงหลายแห่งเราได้ยินกันจนชินหูในฐานะเป็นธรรมะข้อหนึ่งฐานะนี้มีความมุ่งหมายอยู่สองอย่างคือ หนึ่ง ทานการให้มุ่งฟอกกิเลสในใจของผู้ให้ สอง ทานการให้มุ่งการสงเคราะห์ผู้รับ นะก็คือมีทานเนี่ยสอง สองรูปแบบนะรูปแบบแรกก็คือการให้ทานเพื่อฟอกกิเลสนะฟอกความเลวในใจตัวนะครับแล้วก็การให้ทานเพื่อมุ่งในการสงเคราะห์คนเนาะ ทั้งสองความหมายใช้ศัพท์ทานะเหมือนกันและนักศึกษาก็ชอบแปลว่าให้เหมือนกันเสียด้วยเลยทำให้เข้าใจสับสนและชักจะทำให้คนกลัวคำว่าทานเอาเสียด้วยซ้ำร้ายในการให้แก่คนขอทานก็ใช้คำว่าทานให้แก่พระสงฆ์ก็ใช้คำว่าทานเหมือนกันเลยชวนให้เห็นคุณค่าของทานน้อยไปก็ได้ความจริงศัพท์ศัพท์เดียวกันแต่ความมุ่งหมายต่างกัน ในที่บางแห่งพระพุทธองค์ทรงสอนให้บำเพ็ญทานเพื่อกำจัดกิเลสในใจของผู้ให้นั่นเองเช่นทานที่มาในธรรมะหมวดบุญกิริยาวัตถุคือทานศีลภาวนาหรือในหมวดบารมีสิบคือทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิฐานะเมตตาอุเบกขาอย่างนี้มีความมุ่งหมายตรงตัวในการชำระกิเลสในใจของผู้ให้ส่วนทานที่ทรงสอนไว้ในธรรมะบางหมวดมุ่งไปในทางให้สงเคราะห์แก่ผู้รับนะหมายถึงว่า มีสองประเภทในการในเรื่องเกี่ยวกับคำว่าทานเนี่ยนะทานที่แบบชำระกิเลสก็คืออย่างที่บอกไปนะบุญญกิริยาวัตถุสิบเนี่ยแล้วก็หมวดบารมีสิบประการเนี่ยนะครับอันนี้คือให้ทานเพื่อชำระกิเลสนะส่วนที่กำลังจะพูดต่อไปเนี่ยก็คือให้เพื่อสงเคราะห์ให้เพื่อให้นะให้เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นนั่นเองเนาะ มุ่งไปในทางให้สงเคราะห์แก่ผู้รับซึ่งเป็นการเสริมความสามัคคีในสังคมคือทำให้คนรักใคร่นับถือกันเป็นสำคัญเช่นคำว่าทานที่มีมาในธรรมะหมวดสังคหวัตถุและในทศพิธราชธรรมเป็นต้น ในธรรมะบางหมวดที่มีความมุ่งหมายควบทั้งสองอย่างท่านแยกศัพท์ไว้ต่างกันเลยก็มีเช่นในมงคลสูตรบทที่ว่าทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังคโห คำว่าทานในบทนี้มุ่งการให้เพื่อกำจัดกิเลสส่วนคำว่าสังคหะหรือสังคโหเมื่อกี้นะครับนะมุ่งการสงเคราะห์ไหนๆก็ได้พูดทางศัพท์ทางแสงแล้วขอแวะต่อไปอีกนิดเถอะคือในการให้ตามความมุ่งหมายสองอย่างนี้วิธีปฏิบัติแตกต่างกันอยู่บ้างจะเปรียบเทียบให้เห็นดังนี้ทานทานที่เป็นเพื่อการให้เพื่อกำจัดกิเลสนะครับผู้ให้ต้องมีศีลให้แก่ผู้มีศีลยิ่งให้มากๆยิ่งดีเจตนาที่จะเอาบุญนะเอาประโยชน์แก่ตนนะครับต้องให้ด้วยความนอบน้อมเป็นต้นเนาะส่วนทานที่เป็นการให้เพื่อสงเคราะห์นะผู้ให้จะมีศีลหรือไม่มีศีลไม่สำคัญนะให้แก่ผู้ที่เราจะครองใจ อ่าไม่จำเป็นจะต้องมีศีลนะแค่เราต้องการจะจะชนะใจจะครองใจเขาให้ของที่ถูกใจผู้รับเจตนาจะเอาความรักเพียงแสดงใจรักต่อผู้รับเท่านั้นนะต่างกันนะให้เพื่อกำจัดกิเลสกับให้เพื่อสงเคราะห์เนาะ เมื่อเปรียบเทียบกันดูแล้วเราจะเห็นว่าการให้ทั้งสองประเด็นนั้นความตั้งใจของผู้ให้ต่างกันอยู่คือ หนึ่ง การให้เพื่อชำระกิเลสมุ่งปฏิบัติจิตของตน สอง การให้เพื่อสงเคราะห์มุ่งปรนนิบัติใจของผู้รับ อืมโอ้น่าเอาไปคิดต่อเนาะ ที่อธิบายในตอนนี้ต้องการจะสางความหมายของคำว่าทานให้ท่านผู้ฟังได้เห็นชัดๆจะได้ติดตามเรื่องด้วยความโล่งใจต่อไปโปรดทราบว่าการให้เพื่อครองใจคนหมายถึงการให้ประเภทขอไข่อย่างเดียวเท่านั้นนี่พูดให้ทราบกันไว้ก่อนประเดี๋ยวจะทำให้บางท่านเกิดความสงสัยว่าทำไมข้าพเจ้าจึงอธิบายเรื่องทานไม่ทั่วทุกแง่ทุกมุมถึงเวลาทำทานจริงๆตัวผู้ทำเองก็รู้ว่าเราทำทานประเภทกหรือประเภทขอบางท่านเล่นคลุกกันเลยก็มีเช่นคนทอดกฐินเพื่อหาเสียงความจริงไม่อยากได้บุญอะไรนักหนาแต่ก็ลงทุนทอดกฐินให้ชาวบ้านแถวนั้นรักจะได้ลงคะแนนเวลาเลือกผู้แทนอย่างนี้ก็มี การให้ทานอย่างนี้คงวกมาเข้าประเภทขออยู่นั่นเองคือจะเอาใจชาวบ้านแต่ให้ทานแก่พระคล้ายๆกับเรารักพี่สาวแต่ซื้อของให้น้องชายเขาเพื่อน้องจะได้เล่าให้พี่ฟังแล้วพี่เขาจะได้รักเราอ่าเข้าทางน้องประมาณนั้นนะครับอยากจะขอเวลาเสนอข้อน่าคิดอีกนิดหนึ่งจะผ่านไปก็เสียดายคือเรื่องการจัดลำดับเท่าที่นึกได้ในเวลานี้ทานไม่ว่าจะมาในหมวดธรรมะใดหรือในลักษณะใดท่านจัดไว้ในลำดับแรกของหมวดนั้นเสมอเช่นในบุญญกิริยาวัตถุสามก็จัดทานศีลภาวนานะทานมาก่อนนะครับในบารมีสิบก็จัดทานแล้วค่อยศีลนะทานมาก่อนในทศพิธราชธรรมสิบก็จัดทานไว้ก่อนเหมือนกันในสังฆวัตถุสี่ก็จัดทานแล้วค่อยไปปิยวาจา ชวนให้คิดถึงเหตุผลซึ่งก็มีทานที่พอจะคิดได้อยู่เหมือนกันคือทานในธรรมประเภทมุ่งกำจัดกิเลสที่ท่านวางไว้เป็นลำดับแรกก็เพื่อจัดคู่กับกิเลสข้อโลภะคือกิเลสในใจคนเรานี้มีอยู่สามลักษณะด้วยกันพระพุทธองค์ก็ทรงวางวิธีปฏิบัติสำหรับกำจัดกิเลสไว้สามวิธีตรงกันพอดีคือฝ่ายกิเลสนะครับนะมีโลภะโทสะโมหะนะแล้วฝ่ายวิธีกำจัดก็จะมีทานศีลภาวนานะผมจับคู่อีกครั้งเนาะโลภะกำจัดด้วยทานความโลภเนาะโทสะความโกรธนะจำกัดด้วยศีลโมหะความหลงกำจัดได้นะด้วยการภาวนาภาวนาคือการปฏิบัตินะครับ จากหลักนี้เห็นได้ชัดว่าที่ทานมาในลำดับที่หนึ่งก็เพื่อเข้าคู่ปรับกับโลภะนั่นเองข้าพเจ้าขอหยุดพูดถึงเรื่องทานประเภทกำจัดกิเลสเพียงเท่านี้พูดมากจะทำให้เรื่องเขวไปต่อไปจะพูดในด้านการครองใจเพียงอย่างเดียวเท่านั้นสำหรับเหตุผลที่ว่าในการครองใจคนทำไมท่านจึงจัดทานไว้ในลำดับแรกด้วยเชิญคลิกอ่านต่อไป นะครับอ่าโอเคอ่า อี พี นี้นะก็อธิบายเกริ่นนะเกริ่นนะครับว่าทานเนี่ยมันมีอยู่สองประเภทประเภทแรกก็คือทานเนี่ยที่ให้หรือที่ทำเพื่อกำจัดกิเลสนะครับส่วนประเภทที่สองก็คือทานที่ทำหรือที่ที่ให้เพื่อการสงเคราะห์หรือเพื่อการช่วยช่วยเหลือเนาะซึ่งทานที่เรากำลังจะพูดถึงกันเนี่ยนะครับในสังคหวัตถุสี่เนี่ยหรือว่าวิธีครองใจคนเนี่ยนะครับก็จะเป็นทานประเภทที่สองคือให้เพื่อสงเคราะห์คนไม่ใช่ให้เพื่อ ชำระกิเลสนะให้เพื่อจูงใจเท่านั้นเองนะครับอ่ะก็หวังว่าจะเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับก็เดี๋ยวเรามาต่อกัน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้หวังว่าชอบนะครับเราพบกัน อี พี หน้าครับ